กราบสวัสดี มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนเพจของลุงศักดิ์มักม่วน ช่องยูทูบลุงศักดิ์มักม่วน มื้อนี้ก็วันที่ 14 เมษายน 2566 เป็นปีใหม่ของคนไทย เทศกาลสงกรานต์ ก็ถือโอกาสในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ ขอให้แฟนเพจลุงศักดิ์มักม่วน FC ของลุงศักดิ์มักม่วนที่ติดตามลุงศักดิ์มักม่วนตลอด 1 ปีที่ผ่านมาที่เฮ็ดช่องยูทูบ ช่องน้อยๆ บ่ใหญ่พี่น้อง ตอนนี้คนติดตามประมาณ 60,000 คน และแฟนเพจคนติดตามอยู่หมื่นกว่าๆ ลางเทื่อการเฮ็ดคลิป การเฮ็ดคอนเทนต์ก็อาจสิกระทบศิลปินหรือเจ้าของสังกัดค่ายหมอลำวงใหญ่ๆ พี่น้องก็ถือโอกาสนี้กราบขอโทษขออภัยอันใดที่เคยล่วงเกินมาตลอด 1 ปีที่ผ่านมาที่ได้เว้าถึง ลางเทื่อก็วิพากษ์วิจารณ์ อาจสิสร้างความบ่พอใจกับศิลปินหรือคนที่ติดตามช่องยูทูบของลุงศักดิ์ แฟนเพจลุงศักดิ์มักม่วน ปีใหม่ของไทยปีนี้ก็ผ่านไป ปีหน้านับต่อจากนี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ก็ขออวยพร ขออ้างอิงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพระศรีรัตนตรัย อวยพรให้แฟนเพจของลุงศักดิ์มักม่วน ช่องยูทูบลุงศักดิ์มักม่วน มีความสุข อยู่ดีมีแฮง มีโชค มีลาภ ขอให้ร่ำรวยสู่คู่สู่คน ในเทศกาลปีใหม่ของไทย สงกรานต์ปีนี้ พี่น้องที่เดินทางจากการทำงานทำการ มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ เยี่ยมครอบครัว กลับสู่ภูมิลำเนาภาคอีสาน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด สงกรานต์ก็ขอให้มีแต่ความสุข นับจากนี้ต่อไป อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสู่คู่สู่คน จากใจลุงศักดิ์มักม่วนนะครับ